การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีช่างรับเหมาก่อสร้างชื่อช่างสมชาย ช่างสมชายเป็นช่างที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านว่าเป็นผู้รับเหมาเก่งกาจและมีฝีมือดี วันหนึ่งครอบครัวคุณป้าอารีผู้สูงวัยและอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าแก่ ต้องการปรับปรุงบ้านเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัย คุณป้าอารีได้ยินชื่อเสียงของช่างสมชายจึงตัดสินใจติดต่อเขาเพื่อขอให้มาประเมินราคาและเสนอแผนการปรับปรุงบ้าน ช่างสมชายมาถึงบ้านคุณป้าอารีพร้อมกับรอยยิ้มและคำพูดหวานหู เขาแนะนำให้ติดตั้งระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนหลังคาและติดตั้งประตูหน้าต่างที่ทันสมัย พร้อมกับเสนอราคาที่ดูเหมาะสมและไม่แพงเกินไป คุณป้าอารีรู้สึกพอใจและตัดสินใจเซ็นสัญญากับช่างสมชาย งานเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากนั้นไม่นาน คุณป้าอารีเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ระบบไฟฟ้าที่ติดตั้งใหม่มีการตัดไฟบ่อยครั้ง หลังคาที่เปลี่ยนใหม่เริ่มรั่วซึมเมื่อฝนตก ประตูหน้าต่างที่ติดตั้งใหม่มีช่องว่างและไม่สามารถปิดสนิทได้ คุณป้าอารีพยายามติดต่อช่างสมชายหลายครั้ง แต่เขากลับหลบเลี่ยงและไม่ยอมเข้ามาแก้ไข ในที่สุด คุณป้าอารีตัดสินใจไปที่สำนักงานของช่างสมชาย แต่ก็พบว่าช่างสมชายได้ย้ายออกไปแล้วโดยไม่แจ้งให้ทราบ คุณป้าอารีรู้สึกเสียใจและผิดหวัง แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอรวบรวมหลักฐานและเริ่มดำเนินการทางกฎหมายเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม หลังจากต่อสู้ในชั้นศาลหลายปี ในที่สุดเธอก็ได้รับค่าชดเชยและการแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่คุณป้าอารีกำลังเผชิญกับปัญหา เธอได้พบกับช่างโต ผู้รับเหมาก่อสร้างที่มีชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์และมีฝีมือ ช่างโตได้ยินเรื่องราวของคุณป้าอารีและตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือ ช่างโตได้ตรวจสอบบ้านของคุณป้าอารีและพบว่ามีความเสียหายหลายจุด เขาเสนอแผนการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด พร้อมกับการรับประกันคุณภาพงาน คุณป้าอารีรู้สึกขอบคุณและยินดีที่จะให้ช่างโตเข้ามาทำงาน ช่างโตและทีมงานของเขาทำอย่างตั้งใจและใส่ใจในรายละเอียด พวกเขาใช้วัสดุคุณภาพและปฏิบัติตามมาตรฐานการก่อสร้างอย่างเคร่งครัด หลังจากปรับปรุงเสร็จสิ้น บ้านของคุณป้าอารีกลับมาสวยงามและปลอดภัยอีกครั้ง คุณป้าอารีรู้สึกขอบคุณช่างโตมาก และเธอได้แนะนำเขาให้กับเพื่อนบ้านและคนรู้จัก ช่างโตไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหาของคุณป้าอารี แต่ยังได้สร้างชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์และคุณภาพงานที่ยอดเยี่ยม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเลือกผู้รับเหมาไม่ควรพิจารณาแค่ราคาที่ถูก แต่ควรพิจารณาคุณภาพ และความซื่อสัตย์ของผู้รับเหมาเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต